คุณผู้ชมครับการเลี้ยงสัตว์เช่นแมวหรือว่าสุนัขเนี่ยช่วยให้เราผ่อนคลาย ลดความเครียด และเพิ่มความสุขได้ครับ แต่ก็มีบางครอบครัวครับที่เป็นห่วงว่าเด็กๆของคุณเนี่ยจะแพ้ขนสัตว์ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแพ้ขนสัตว์ หรือว่าแพ้อะไรกันแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับคุณผู้ชมครับการเลี้ยงสัตว์เช่นแมวหรือว่าสุนัขเนี่ยช่วยให้เราผ่อนคลาย ลดความเครียด และเพิ่มความสุขได้ครับ แต่ก็มีบางครอบครัวครับที่เป็นห่วงว่าเด็กๆของคุณเนี่ยจะแพ้ขนสัตว์ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแพ้ขนสัตว์ หรือว่าแพ้อะไรกันแน่คุณผู้ชมครับขนสัตว์เนี่ยไม่ใช่ตัวกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ครับเพราะสิ่งที่ทำให้มนุษย์แพ้จริงๆเนี่ยคือโปรตีน Fel D1 ครับที่อยู่ในน้ำลายและบนผิวหนังของแมวนั่นเองครับและส่วนใหญ่เนี่ยคนจะแพ้แมวมากกว่าสุนัขก็เพราะโปรตีนชนิดนี้เนี่ยมีขนาดเล็กและเบามากอีกทั้งยังลอยในอากาศและก็ติดพื้นผิวมนุษย์ได้นานหลายชั่วโมงอีกด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยโปรตีน Fel D1 เนี่ยสามารถสะสมได้นานกว่า 6 เดือนเลยครับทำให้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีแมวก็อาจจะมีสารก่อภูมิแพ้ตกค้างอยู่ได้เช่นกันครับ ส่วนความเชื่อที่ว่าหากเลี้ยงสุนัขหรือแมวบางสายพันธุ์แล้วจะไม่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็ไม่ใช่ความจริงนะครับโปรตีนก่อภูมิแพ้ชนิดนี้เนี่ยมีอยู่ในน้ำลายและผิวหนังของแมวทุกตัวไม่ว่าจะเป็นแมวพันธุ์ใดขนสั้นขนยาวหรือไม่มีขนที่สำคัญครับผลศึกษาเนี่ยพบว่าในแมวตัวผู้จะผลิตโปรตีน Fel D1 ได้มากกว่าแมวที่ตอนแล้วหรือแมวตัวเมียเป็นผลมาจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั่นเองครับความเข้าใจผิดอีกประการถ้าไม่อยากแพ้แมวให้จับแมวเยอะๆร่างกายของเราจะมีภูมิต้านทานได้เองก็ไม่เป็นความจริงทั้งหมดนะครับเพราะหากเรามีอาการแพ้สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมวหรือสุนัขแล้วการสัมผัสสัตว์เลี้ยงมากๆจะทำให้อาการเนี่ยแย่ลงได้อย่างไรก็ตามครับได้มีทีมนักวิจัยเนี่ยเปิดเผยว่าเด็กที่สัมผัสแมวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อายุ 1 ขวบนั้นมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นๆถึง 67% ที่จะเป็นโรคภูมิแพ้นั่นเองครับสำหรับวิธีป้องกันไม่ให้เกิดอาการแพ้แมวคือหมั่นอาบน้ำให้แมวบ่อยๆครับสัปดาห์ละครั้งเลยก็ได้ครับหรือหากใครไม่สะดวกอาบน้ำแมวบ่อยขนาดนั้นก็สามารถใช้สเปรย์ทำความสะอาดแมวโดยเฉพาะเช็ดบริเวณขนเพื่อลดคราบน้ำลายเศษรังแคและสิ่งสกปรกต่างๆบนตัวของแมวนั่นเองครับ บางบ้านเนี่ยอาจจะเลี้ยงแมวไว้นอกบ้านหรือมีอาณาเขตชัดเจนไม่ให้แมวมารบกวนบริเวณที่พักผ่อนนอกจากนี้การใช้เครื่องกรองอากาศคุณภาพดีก็สามารถช่วยยับยั้งอาการภูมิแพ้แมวได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับแมวหรือว่าสุนัขเนี่ยทำให้เราผ่อนคลายมีความสุขเพราะพวกมันเนี่ยมอบความรักให้แก่เจ้าของอย่างเราได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเหล่าทาสทุกคนก็ต้องให้ความรักแก่เจ้าเหมียวกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสาระน่ารู้ในวันนี้ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมปอนภัควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ